เส้นไหมแต่ละเส้นกว่าจะผ่านในที่ตรงนี้ โยมไม่ชีไม่ขาวตอนนี้
បើដាក់រួមគ្នាហើយអាទីវោទេพระเดช
ในช่วงนี้นะครับเป็นขบวนในส่วนของการแห่โลงแก้ว คณะศิษยานุศิษย์ที่ในส่วนของพระกำลังมุ่งหน้าขึ้นสู่ณผาสาทเพชรนะครับเพราะฉะนั้นพุทธศาสนิกชน ที่อยู่ณบริเวณด้านหน้า ได้อนุโมทนาบุญ
สวากขาโตภควตาธัมโม สังฆังนะมา มิเสวานิยาจามะ
สวันทามิพันเต รูปจาเยสะปังอปราทังกัมมัทเมพันเต อนุโมทา มิ มโนกรรม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงละเมิด หนักก็ดี เบาก็ดี ควรก็ดีไม่ได้แกล้งก็ดี ขอขมา
ขอนิมนต์ ท่าน
5 มีนาคมล่วงมาจนถึงณวันนี้นะครับการประกอบพิธีตั้งแต่ต้นมาในนามคณะศิษยานุศิษย์ในส่วนของโลงแก้วเรือนธรรมนี้นะครับได้ตั้ง บรรจุสรีระสังขารของหลวงปู่ในเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2557 ซึ่งในช่วงนั้นทุกท่านก็ทราบกันดี
ทุกขปัตตา จะนิทุกขา ภยปัตตา จะนิพยาโสกปัตตา จะนิโสกาโหตุสัพเพ ติปานิโนเอตาวตาจะเมหิสัมปทังบุญ ปทังสัพเพเทวา
บังสุกุล ในลำดับชุดของท่านประธานในการประกอบพิธีในครั้งนี้
เอวัสมิจโต
ในการประกอบพิธีวันนี้นะครับขอบคุณ